สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มีหนุ่มเต็มบ้านเลยนะคะ เนื่องจากมุนออกกำลังจะใช้ให้น้องๆกลุ่มนี้มาช่วยถางหญ้ารอบบ้านนะคะ ดูค่ะบรรยากาศรอบบ้านของมุนอเขียวขจีก็จริงแต่ก็คือเป็นหญ้าที่รกมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะ ทีนี้เราก็เลยต้องใช้แรงงานในการตากหญ้าให้มันสั้นลงค่ะทุกคนใช้เครื่องตากหญ้าก็ไม่ได้นะคะ เนื่องจากมีก้อนหิน ทีนี้ใช้แรงงานน้องๆนี่แหละค่ะ หน้าที่ของมุนอก็คือทำกับข้าวรอน้องๆเลยนะคะ เมนูที่จะทำให้วันนี้ก็คือผักกุ้งใส่ใบกระเจี๊ยบค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเก็บใบกระเจี๊ยบมาก่อนนะคะ เนื่องจากฝนตกค่ะทุกคนเห็นสายฝนที่ลงมาไหม ในกล้องมันอาจจะประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นฝนที่แรงมาก ทีนี้มุนอก็เลยใช้ให้บองช่วยไปตัดต้นกระเจี๊ยบมาให้หน่อยนะคะ บองก็งงนะว่าปกติเรากินต้นกระเจี๊ยบแค่ไม่กี่ยอดนะทำไมวันนี้ใช้มาทั้งต้นอย่างนี้เลย เนื่องจากถ้าเป็นมุนอเขาไปเก็บเองมุนอก็เก็บแต่ยอดนะคะ แต่ถ้าให้เขาเก็บให้มันก็เหมือนกับเป็นการแกล้งเขานะ ก็คือเขาจะเปียกฝนนะทีนี้มุนอก็เลยบอกว่าตักมาเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าในสวนยังมีเยอะเลยนี่ค่ะ ให้เขาตักมาต้นๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็คัดเอาแต่ใบที่เราจะใช้ค่ะ นี่เป็นต้นอย่างนี้เลยนะคะ ใบกระเจี๊ยบแดงค่ะทุกคนหลายคนที่ไม่เคยกินนะคะ วันนี้มุนอจะทำให้ดูนะ แล้วก็สามารถเอาไปทำตามได้ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนค่ะ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ นี่ใบกระเจี๊ยบเราก็จะเก็บอย่างนี้เลยค่ะ เก็บเอาแต่ใบที่พอกินได้นะคะ แก่เกินก็ไม่เอาค่ะ ซึ่งเก็บเอามาแต่ใบนะคะ ก้างมันกินยากมาก ก้างมันเวลาเราเอาไปต้มมันก็ไม่นุ่มนะคะ นี่น้องๆกลุ่มนี้เขาหยุดพอดีค่ะทุกคน เนื่องจากฝนตกหนักนะคะเขาทำงานต่อไม่ได้เขาก็เลยมาบอกว่าพี่มุนอช่วยไหมมุนอก็เลยบอกว่าดีเลยค่ะ ช่วยกันทำหลายคนมันจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตั้งหม้อนะคะ ทุกคนต้มน้ำค่ะ เตรียมสำหรับการต้มใบกระเจี๊ยบนะคะ เราตั้งหม้อประมาณนี้เลยค่ะ ใช้หม้อใหญ่หน่อยนะ แล้วเราก็เอาใบกระเจี๊ยบที่เราเด็ดเมื่อกี้นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดค่ะทุกคน เนื่องจากมันก็ โดนน้ำฝนอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้สกปรกอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็มีเศษฝุ่นเศษอะไรนะคะ ก็คือล้างให้มันสะอาดเลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ นี่ตักน้ำใส่ค่ะ น้ำที่มันใช้เป็นน้ำฝนนะคะ รองมาจากน้ำฝนค่ะ ถ้าเป็นน้ำประปาใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกคน อันนี้พอเราล้างเสร็จแล้วก็เอากลับมาต้มอย่างนี้เลยนะคะ เต็มกระมังเนี้ยพอเวลาเราต้มเสร็จมันก็จะยุบนะคะ ทีนี้ก็คือจะได้หนึ่งกระทะพอดีเลยค่ะ เนื่องจากสมาชิกหลายคนนะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ พอมันเริ่มสุกมันก็จะเริ่มยุบนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลยนะคะ ช่วงแรกๆมันอาจจะปิดฝายังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันยุบแล้วก็ปิดได้สนิทเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นเครื่องนะคะ เครื่องที่จะใส่ก็พวกต้นหอม ผักชี หอมแดง พริกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เตรียมรอไว้เลยค่ะ ตำน้ำพริกรอนะคะ เครื่องแกงค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ น้องเขาก็อาสามาช่วยอีกแล้วนะคะ เนื่องจากใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน ถ้ารอให้มื้อนอทำคนเดียวคือน้องเขาไม่ได้กินแน่นอน ทีนี้น้องเขาก็เลยมาช่วยหั่นช่วยซอยนะคะ นี่เรียบร้อยเลยค่ะ กุ้งก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนี่ใบกระเจี๊ยบของเราค่ะ นิ่มแล้วนะคะ ทุกคน แบบนี้ก็คือสามารถเอาไปล้างแล้วก็นำมาผัดได้เลยค่ะ นี่ สุกแล้วนะคะ น้ำที่ต้มก็คือแดงเลยค่ะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ มันจะได้ลดความเปรี้ยวนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบความเปรี้ยวก็คือสามารถเทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้มันก็คือจะลดความเปรี้ยวลงเรื่อยๆค่ะ ยิ่งต้มหลายๆน้ำนะคะ แต่มื้อหนอก็คือแบบเป็นคนที่ชอบความเปรี้ยวติดเปรี้ยวนิดๆค่ะ เพราะฉะนั้นต้มน้ำเดียวก็พอแล้วนะคะ เราต้มแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะยกลงแล้วก็เอาไปล้างนะคะ ยกลงจากเตาแล้วก็มาล้างเลยนะคะ ขั้นตอนการล้างก็ไม่ยุ่งยากค่ะ มันอยู่ที่ความชอบอีกแล้ว ใครชอบเปรี้ยวก็ล้างแค่น้ำสองน้ำก็พอนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็ล้างหลายๆน้ำหน่อยค่ะ ส่วนมื้อนอนน่ะจะล้างหลายน้ำหน่อยนะคะ เนื่องจากมื้อนอต้มแค่น้ำเดียวนะคะ ส่วนใครที่ต้มหลายๆน้ำแล้วก็ล้างแค่ไม่กี่น้ำก็ได้ค่ะ เข้าใจไหมคะ งงไหมคะ มื้อนอพูดเองมื้อนอยังงงเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะนี่ เนื่องจากน้ำฝนมันไหลหยดน้อยเดียวนะคะทุกคน มื้อนอก็เลยต้องใช้น้ำนี่ค่ะ น้ำฝนเหมือนกันนะคะ ในแกลลอนนี้ก็คือตวงไว้ค่ะ เราเอามาล้างอย่างนี้เลยนะคะ มันจะได้เร็วๆเลยค่ะ นี่ พอล้างได้ สามสี่ น้ำแล้วมื้อนอก็จะบิดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ บิดให้น้ำแห้งๆเลยค่ะ ใช้แรงบิดเยอะหน่อยนะคะ นี่ เราบิดออกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาไปบีบอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นใบกระเจี๊ยบต้มนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือการปรุงนะคะ ทุกคน เราก็ตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันลงไป มื้อหนอทำกระทะใหญ่เลยนะคะ เนื่องจากมีหนุ่มๆหลายคนเลยนี่ พอเราตั้งกระทะร้อนเราก็เทเครื่องแกงที่เราตำไว้เลยนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมตะไคร้ค่ะ เอาลงมาผัดให้หอมฟุ้งเลยนะคะ นี่ พอเราใส่เครื่องแกงเสร็จเราก็ผัดให้หอมเลยค่ะ หอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ หอมแดงก็ใส่เลยค่ะ หอมแดงนี้ก็คือที่น้องๆเขาช่วยซอยเมื่อกี้แหละนะ ทีนี้เราก็ผัดให้มันสุกพอสุกค่ะ ผัดให้เข้ากัน ให้มันพอสุก ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยนะคะ เครื่องปรุงที่มื้อหนอจะหยิบมาใส่อันแรกก็คือจะเป็นซอสหอยนะคะ ซอสหอยนี่ก็อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ เนื่องจากมื้อหนอทำกระทะใหญ่หน่อยก็จะใส่ไปหนึ่งทัพพีเลยนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ ทุกคน ทีนี้มื้อหนอก็จะใส่รสดีนะคะ รสดีอันนี้ก็คือตั้งแต่พี่ออยมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหมว่ามันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรายังกินได้อยู่ ฤดูฝนอากาศมันชื้นนะคะ เราก็ใส่รสดีเข้าไป ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะทุกคน อันนี้มื้อหนอใส่น้ำปลาไปสามทัพพีนะคะ กระทะใหญ่ค่ะ สำหรับคนที่ชอบรสชาติอย่างอื่นก็สามารถเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปได้เลยนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนทำตามปากตัวเองเลยค่ะ อันนี้มื้อหนอก็จะใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งที่แกะไว้เมื่อสักครู่เลยค่ะ กุ้งนี่ก็คือประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มื้อหนอซื้อมาหนึ่งกิโล หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอออยู่บนดอยเอากุ้งมาจากไหนนะคะ เมื่อวานมื้อหนอเข้าเข้าไปในแม่เงาค่ะ ทุกคนไปซื้อกุ้งมาจากแม่เงานะคะ นี่เราก็จะได้กุ้งหนึ่งกิโลมาค่ะ กุ้งก็ไม่สดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่สดแต่ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เนื่องจากอากาศมันเย็นค่ะ ชิมรสชาติเรียบร้อย ทีนี้ก็ตบท้ายด้วยนี่เลยค่ะ ใบกระเจี๊ยบที่เราล้างไว้เมื่อสักครู่เลยนะคะ นี่สะเด็ดน้ำออกมาเรียบร้อยแห้งเลยนะคะ เราก็เอามาผัดรวมกับเครื่องแกงของเรานะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่ไม่เคยทำกินนะคะ ลองทำกินดูค่ะ ไม่กินกุ้งก็ใส่หมูแทงนะคะ ทุกคน มันสามารถประยุกต์ได้หลายอย่างเลยค่ะนี่ คนที่ไม่กินกุ้งก็ใส่หมู ใส่เนื้อ ใส่อย่างอื่นได้เลยค่ะนี่ มันสามารถผักได้หลากหลายเลยค่ะนี่ โรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูของเราวันนี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจหนุ่มๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราผักให้เข้ากันอีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟให้สำหรับลูกมือของเราวันนี้ละค่ะ นี่ หอมฟุ้งเลยนะคะ หน้าตาดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าหนุ่มๆเขาจะชอบไหมนะคะ พร้อมสำหรับเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟร้อนๆจากเตาแบบนี้เลยนะคะ เขาก็รอกินกันแล้วค่ะ นี่ตักไปหนึ่งถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ กินไม่อิ่มก็มาตักเพิ่มค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> ไม่อร่อยเหรอ
บ่หัว
<laughs> ไม่อร่อยไม่ได้เหรออร่อยไหมคะ อร่อยเนาะยังไม่กิน <laughs> ยังไม่กินคนถามว่าก็คืออร่อยไหมก่อน อร่อยไหมครับ
อะไรจริง
คนงามมื้อนอนนะคะ เออ อร่อยจริงๆ กินเลยค่ะ
อะไรจริง
กินเยอะถ้ากินหมดนี่วันหลังจะมีแรงทำให้กินอยู่นะ
บ้านก็มีอะไรโอ้
อืม คู่ข้าวยังไงจะกินข้าวมื้อสุดท้ายล่ะดู <laughs> กินข้าวแล้วนะคะ <laughs>